พี่ติ๋มมานะมาเร็ว มากินทุเรียน ดูดิเนี่ย กินทุเรียนก็โอ้โหออกมากิน เนี่ยในป่าในเปิดเนี่ยดู
เมียมา
ไอ้ภรรยาหรือเมียนั่นแหละ มาเข้ามาเร็ว ภรรยาหรือเมียไม่ชอบทุเรียน ที่เขาไม่ชอบอะตั้งหลายอย่าง
อืม
อย่างทุเรียนเนี่ย ไม่ได้ชอบไม่ชอบอย่างเดียว ได้กินไม่ได้ไม่กินจะเป็นลมจุกท้อง อย่างหน่อไม้ก็เขาก็ไม่ชอบปลาร้าเขาก็ไม่ชอบ เขาไม่ชอบหลายอย่างขนมจีนก็ไม่ชอบ ผมก็ไม่ได้สืบประวัติดูแต่ ไหนๆก็คือ ลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ ต้องก็ต้องแอบมากินอย่างเงี้ยมา เนี่ย ทุเรียนตอนนี้ก็ถูกแล้วนะเนี่ย เริ่มถูกแล้ว
ที่มันเลี้ยงสั่ง
เออ
ได้
เนี่ย เดี๋ยว
ได้
พี่ติ๋มเอาลวงนี้ไป นี่เอา
ไอ้เรื่องเดียวไอ้
ลวงยกไป
นะกินเปล่า
นะกินดิ นะแกเอาครึ่งลวงดีกว่า
มามา
เออเอาแบ่งกัน
แบ่งพี่มา
นี่เอา
ใส่มาด้วยนะ
ฮะ โอ้ของมันแพงแกอย่าไปกินเยอะแยะเลย
เยอะแยะเอาไปเก็บไว้
เออเดี๋ยว
อืมเอา
นะแกไป อืม
อืม
อืม ทุเรียนก็กำลังถูกแล้ว อืม ก็เลยมีกำลังพอกินได้ อืม
คนร้องไห้เลยเจ้าของสวนนะ
งอม อร่อยไหม นั่งกินนั่งกิน เดี๋ยวออมได้กินต้องกินไกลๆเดี๋ยวดูระยะทาง อืม อืม แต่งอมจัดเลยนะเนาะ อืม อืม
แต่เอาขนาดกลางๆอ่ะ
อืม
ที่มันงงค่ะ
โอ้โหกินไม่หมดทำไมเนี่ย
ถึงแล้ว
ต้องกินให้หมดแขวนไว้ เอ้าแกจะไปกินเม็ดไหนนี่ เอา
ไม่เอาแล้ว
เอาเถอะนะเอา เอาเถอะเอา <laughs> เอาที่ เนี่ยอืม อืม อืม
ทำไมหลงเย็นด้วย
อืม อืม พอละ
แล้วก็ไปล้างปากล้างคอด้วยนะแขวนนน
เดี๋ยวเขาได้กลิ่นขึ้นมาจะอารมณ์เสียขึ้นมาอีก นะ เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วพี่
มัดก่อน โอ้เดี๋ยวล้างมือตรงนี้เนี่ย <laughs> อ้าว ปิดเลย โอเคกินไม่หมด อร่อยมากหวานเจี๊ยบ